กลับมากับบางกอกจะบอกให้นะคะเคล็ดลับที่พี่บอลทิ้งท้ายเอาไว้ดูแลตัวเองดีดีเป็นคุณพ่อแล้วด้วยอ่ะทำยังไงบ้างคะพี่
ค่ะ อ๋อ
โอ้ต้องบอกว่างานเยอะมากๆนะฮะเมื่อกี้หน้าที่หลักคือคุณพ่อดูแลครอบครัวนะฮะ
อา
ค่ะ
แล้วก็โรงเรียนสอนเทนนิสทั้งสองโรงเรียนนะครับ
ค่ะ อา
แล้วก็ยังมีบินไปบินมาขอนแก่นด้วยช่วงนี้เพราะว่ามีเรื่องของบ่อตกปลาที่ทำที่อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น
โอ
นะครับ
อ๋อ
แล้วก็มีโรงเรียนสอนเทนนิสที่ขอนแก่นก็มี
้
โอ้
โอ้โห
เพราะฉะนั้นคืองานอ่ะมันเยอะมาก
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะในยี่สิบสี่ชั่วโมงคนเคยบอกว่าไม่มีเวลาออกกำลังกายไม่มีเวลาดูแลตัวเองซึ่งจริงๆแล้วมันเหมือนเป็นข้ออ้างเนาะ
อือฮึ
จริงๆแล้วคนเรายี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันเพราะฉะนั้นต้องพยายามจัดสรรเวลานะครับสำหรับตัวผมเนี่ยผมใช้การใส่ใจตัวเองด้วยการรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับ
อืม อา
ค่ะ
แล้วก็ออกกำลังกายอย่างที่บอกวิ่งขี่จักรยานหรือแม้กระทั่งตีเทนนิสและที่สำคัญคือพักผ่อนเพียงพอ
ค่ะ
และต้องเสริมด้วยถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี
โอ
อื้
อันนี้
ม
อืม
เนี่ยใคร ๆ ก็ทานจริง ๆ
ครับ
ตัวนี้รู้จักได้ยังไงอะคะพี่บอล
ตัวนี้รู้จักได้ไงจากพี่ยิ่งยงครับ
อ่
ค่ะ
ครับพี่ยิ่งยงแล้วก็เผอิญว่าเจอพี่ยิ่งยงแล้วพี่ยิ่งยงก็เอ่อไม่ทราบมาก่อนนะพี่ยิ่งยงอ่ะอายุ
า
อา
จะหกสิบแล้วอ่ะ
โอ
ใช่
หรือหกสิบ้แล้วอ่ะหกสิบแล้วอ่ะ
หน้าแกเด็กมาก
ใกล้ใกล้จะหกสิบ
ใกล้จะหกสิบแล้วยังดูแล้วแบบเฮ้ยพี่ยิ่งยงจริงป่ะครับ
อา ๆ ค่ะ
บอกจริงพี่จะหกสิบแล้วเนี่ยโอ้โหแบบ
อืม
อืม
เลยรู้สึกว่าพี่ดูแลตัวเองยังไงก็เลยได้มีโอกาสได้คุยกับพี่ยิ่งยงนะครับก็เลยได้รู้จักถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน
ค่ะ
บี ตัวนี้นะครับนะฮะ
อืมพอได้ใช้ปุ๊บ
อืม
ผลลัพธ์ของเราที่รู้สึกได้เลยมันเป็นยังไงคะ?
อย่างที่บอกว่าการที่เราใช้เวลาในแต่ละวันเยอะมากในการทำงานเนี่ยรวมถึงการออกกำลังกายที่ต้องไปเล่นเวทเล่นอะไรด้วยเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องมีตัวช่วยละตัวเสริมละ
อืม
หลังจากที่ทานถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี เรียบร้อยแล้วเนี่ยรู้สึกว่าทำให้ตัวเองพักผ่อนได้ดีขึ้นนอนแบบมี
อืม
อืม
ประสิทธิภาพนะครับคำว่ามีประสิทธิภาพหมายความว่าตื่นนอนทีเดียวเนี่ยเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงยาวรวดเลยมัน
ค่ะ
ไม่
เหมือนเราได้ชาร์จแบตเต็มๆอ่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าลุกขึ้นมากลางดึก
ตื่น ใช่ไม่ใช่ลุกขึ้นมากลางดึกทุกสองชั่วโมงทุกสามชั่วโมงอะไรเงี้ยมันทำให้นอนไม่มีประสิทธิภาพถ้าเรานอนได้ยาวขนาดนั้นนะมันทำให้ให้ร่างกายของเราเหมือนชาร์จแบตเต็มที่ตื่นมารู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าแล้วตารางในแต่ละวันที่เรามีเนี่ยสามารถที่จะตื่นมาแบบเฮ้ยลุยวันนี้
อืม ค่ะ
เออ
กี่งานก็ลุย
อื
นะฮะใ
ม
เออ ๆ เราเคย
ทา
ช่
เห็นค่ะ
ทานยังไงอะคะของพี่บอล
ผมเนี่ยทานหนึ่งแคปซูลก่อนนอนนะครับ
อ่ะฮะ อ๋อ
เท่านั้นเองก่อนนอนทุกวันจะไม่ลืมเลยนะครับแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าตื่นมาเนี่ยมันมันแบบเฮ้ยพร้อมอ่ะมันมันช่วยเรื่องสุขภาพแล้วก็ช่วยเรื่องความมั่นใจอ่ะ
อืม อา
อื ม
ทานก่อนนอนพรุ่งนี้ตื่นมาชาร์จแบตเต็มที่แล้ว
สดใส
สดใส
อืม
แน่นอน
แน่นอนใช่
คือเราจะเห็นว่านักกีฬาบางคนเคยนะ คือเขาแบบอะดรีนาลีนเนี่ยหลั่งเยอะจนนอนไม่หลับ
ใช่ใช่
เนี่ย พอมาทานตัวนี้แล้วมันก็ดีขึ้นจริง
ครับ และที่สำคัญคือพอมีลูกเรารู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มดูแลตัวเองมากขึ้นแล้วไอ้ที่ดูแลอยู่แล้วก็ดูแลแต่พอดูแลตัวเองมากขึ้นอีกเนี่ยรู้สึกว่าเอยอยากอยากมีเวลาอยากอยู่กับลูกนานๆอ่ะ
ๆอา อยากอยู่เอ
อันนี้เห็นด้วยอันนี้
อ่าประมาณนั้น
อ
สามคนเข้าใจหัวอกความ
ดเข้าใจ
นะฮะ
เป็นแม่เป็นพ่อเหมือนกันอยาก
ใช่ครับ
ค่ะ
ดูแลตัวเองนะคะและตัวนี้เนี่ยทำไมพี่บอลถึงมั่นใจ
ครับ โอ้ที่มั่นใจตัวนี้เพราะว่า ผลิตภัณฑ์เนี่ยฮะโรงผลิตโรงงานผลิตได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี นะครับและ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า นะครับ
อืม
และที่สำคัญสารสกัดถั่งเช่ายังเป็นออร์แกนิกนะครับและก็ยังได้รับการรับรองจากสหรัฐอเมริกาหรือ ยู เอส ดี เอ นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
และมีเครื่องหมายฮาลาลครับพี่น้องชาวมุสลิมสามารถทานได้ด้วย
โอ
อื
นะครับ
้ เยี่ยม
ม
และยังมีรางวัลการันตีความสำเร็จอีกมากมายนะครับได้รับรางวัลสินค้าขายดีจากงาน
เลย
เอฟ ไอ Asia สองพันสิบเก้า นะครับและได้รับรางวัลสินค้าขายดีจากวัตสันปี สองพันยี่สิบ นะครับและรางวัล Top Brand Award ปี สองพันยี่สิบ และอีกหนึ่งรางวัลที่ผมชอบมากเลยคือรางวัลอาเซียน Top Quality Award สองพันยี่สิบ ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นฮะ
ค่ะ
คำว่าเป็นที่หนึ่งของอาเซียนมันไม่ได้ง่าย
โอ
ใช่
และตัวเองเคยเล่นระดับอาชีพมา
้ อา อาๆ
ขึ้นเป็นหนึ่งนี่บอกเลยไม่ธรรมดา
โอ
อื
สุดยอด
ม
้
ฮะ
นะคะ
นี่ไงได้ไต่
ครับ
อะ
อันดับมา เอาล่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าพูดถึงปัญหาก่อนหน้านี้ที่พี่บอลเจอมา
ครับ
มัน มันเป็นยังไงคะ?
มันก็เป็นเรื่องของเวลาเป็นเรื่องของสุขภาพที่ที่คือร่างกายคนเรามันไม่ใช่หุ่นยนต์อ่ะ
ค่ะ
อือฮึ
มันไม่คือเราถามว่าเราเราเราไม่อยากนอนอ่ะบางทีอยากทำงาน
อา
ค่ะ
อา
แต่ว่าร่างกายมันต้องการการพักผ่อน
อืม
อา
เพราะฉะนั้นอะไรที่มาทำให้เราพักผ่อนได้ได้ได้ดีก็คือเรื่องของเอ่อสภาพจิตใจ
ค่ะ
เครียดไหม
อา
นอนหลับไหมหลายๆคนเครียดนอนไม่หลับ
ค่ะ ค่ะ
แต่มันสุดท้ายแล้วมันก็ต้องหาทางออกหาตัวช่วยเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีตัวเนี้ยทานเข้าไปแล้วทำให้รู้สึกว่าคลายเครียดในในมุมของผมนะ
อืม ค่ะ
รู้สึกว่าเฮ้ยเรามั่นใจพอทานแล้วเรารู้สึกว่าเช้ามาตื่นได้มีมีพลังชาร์จแบตเต็มที่
อืม
ค่ะ
ทำให้หลับแบบมีประสิทธิภาพหลับนานมากขึ้น
แล้วหลายคนก็จะชอบบอกว่า อุ๊ย กว่าจะกินถั่งเช่าเนี่ยต้องอายุเยอะ ๆ จริง ๆ
อ้อ
อืม
ไม่จำเป็นเนาะ
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นคำถามนี้เคยมีคนถามผมหลายคนมาก
อืม
ค่ะ
ภราดรกินถั่งเช่าด้วยเหรออายุยังไม่เยอะเลยบอก
อา
ไม่จำเป็นว่าต้องอายุเท่าไหร่เพราะว่าคนเราอายุสมมุติ สามสิบ สี่สิบ แต่ว่าข้างในเขาเนี่ยระบบภายในอาจจะมากกว่าอายุก็ได้เพราะฉะนั้นเราเรา
อืม
อืม
ไม่สามารถมองเห็นได้เราเราเราต้องไปเอ็กซเรย์ดูหรือให้หมอตรวจ
ค่ะ
อืม
ถ้าวันนี้ไปให้ตูนหมอตรวจเนี่ยอาจจะบอกว่าห้าสิบแล้วก็ได้
อ๋อ
โอ้
อ่า
ใน
ดูแล
ข้างในห้า
เรื่องการ
ตัวเองไม่ดีอะ
สิบแล้วก็ได้
นอน
เนาะ
เพราะฉะนั้นเราควรต้องดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้นะครับโดยโดยถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีนะครับ
เอา
ค่ะ
ล่ะ ๆ มาอย่างงี้นะคะ ต้องมีโปรมาฝากเราแน่เลยยังไงคะ?
แน่นอน ฮะ ภราดรมาวันนี้ไม่ธรรมดาครับต้องมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับฉลองยอดขาย
<chuckles>
สิบ ล้านกล่องนะครับสั่งซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีนะครับหนึ่งชุดนะครับสิบกล่องนะครับราคาเพียง หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะครับและพิเศษครับคุณผู้ชมสั่งซื้อสองชุดไปเลยนะฮะรับเพิ่มเลยฮะกาแฟผสมถั่งเช่าเพิ่มอีกสิบถุงนะครับรวมทั้งหมดห้าสิบซองนะบอกเลยคุ้มมากๆโปรโมชั่นนี้นะครับและจำกัดสิทธิ์ในการซื้อไม่เกินท่านละสองชุดนะครับและวันนี้เราให้เพียงหกร้อยสายเท่านั้นนะครับรีบโทรเลยนะครับ
คุ้มมาก ค่ะ
ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือแอดไลน์ที่ แอท แอล พี แปดแปด ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าฟังผมไม่ทันนะฮะถ่ายรูปไว้แคปหน้าจอไว้นะครับชุดทดลองครับหนึ่งกล่องนะฮะราคาสามร้อยบาทนะครับมีชุดทดลองด้วยราคาสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับโทรเลยนะฮะ
อืม อา
ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด หรือแอดไลน์ที่ แอท แอล พี แปดแปด สะดวกมากยิ่งขึ้นตอนนี้มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ซี เจ Supermarket ในขนาดสี่แคปซูลราคาเพียงสี่สิบเก้าบาทนะครับ
โอ้โฮคุ้ม
ลูกค้าที่มีอยู่แล้วบางทีออกจากบ้านลืมพกมา
อ๋อ
ใช่
ก็แวะเข้าร้านสะดวกซื้อได้เลยหรือว่า
ครับ
ค่ะ
จะเปิดใจทดลองอ่ะก่อนหนึ่งกล่องก็ได้ แต่เชื่อเลยนะหลายคนนะพอเปิดใจหนึ่งกล่องนะ กลับมาซื้อซ้ำชุดใหญ่
ยา
ใช่
ใช
ว ๆ
แม้กระทั่งโปรโมชั่น
่
หนึ่งกล่อง หนึ่งพันหกร้อย บาทเนี่ยไม่ต้องทานคนเดียวแล้วก็แบ่งแบ่งคุณพ่อคุณแม่ทานฮะ
แบ่งครอบครัว อืม
ค่ะ
ใช่
มันก็คุ้มดี นี่คือนอกจากพี่บอลแล้วเนี่ยนะคะ เห็นในวงการนี้ก็ทานกันแบบเพียบเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ใช่ครับดารานักกีฬาในวงการเนี่ยพี่บอลภราดรพี่สามารถพยัคฆ์อรุณนะครับน้องวิวโยภากับตันกิฟต์นะพี่ต๋องสิทธิ์ชอยนะพี่สมจิตจงจอหอนะฮะและในวงการเซเลบริตี้เมืองไทยดารานะครับ
ค่ะ
<laughs>
แน่นอนพี่หนุ่มสอนรามน้องแพนเค้กพี่ตุ๊กกี้วิลลี่เสนาหอยนะครับรวมถึงพี่ภราดรพี่ตั๊กสิริพรพี่นุ้ยเชิญยิ้มและเมื่อกี้พี่บอลเชิญยิ้ม
<chuckles> อ๋อ
อ่ะพี่
นะ
อ๋อพี่บอลเชิญยิ้มด้วย
บอลก็ทานด้วย
ครับ
พี่ชมพู่ด้วยนะคะ
พี่ชมพู่
อ
อ่าใช่ค่ะต้องบอก
ด้วยเหรอโอเค
า
ว่าต้องเริ่มใส่ใจตัวเองแล้วบางทีอะเราฟังมานานๆแล้วเรารู้สึกว่าตัวเราเองก็มีลูกเหมือนกันน่ะเราก็ไม่อยากแก่ก่อนไม่อยาก
ค่ะ อืม
ใช่
ตายก่อนลูกเหมือนกัน
อืม นี่นี่พูด
ครับ
ก็ต้องเริ่มดูแลตัวเอง
พูดเสียเราต้องทานด้วยเลยอะ
อ่ะต้องเริ่มแล้วนะถั่งเช่า
<chuckles>
เออ
ผสมมัลติวิตามินบีเลย
ใช่
เอาย้ำอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะว่าทานแล้วเนี่ยพี่บอลเองรู้สึกว่าได้ผลลัพธ์อย่างไรบ้าง
ครับ อย่างที่บอกว่าการพักผ่อนของเราอ่ะมันจำเป็นมากๆนะฮะ
ค่ะ
อือฮึ
คือร่างกายของเราไม่ใช่หุ่นยนต์เอ่อการจะสร้างภูมิคุ้มกันการจะทำให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงมากขึ้นคือการพักผ่อน
ค่ะ
นะคือการนอนหลับนี่แหละง่ายๆนะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าทำยังไงให้เราหลับลึกหลับสบายถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีนะฮะทานแล้วทำให้หลับสบายหลับมีแบบประสิทธิภาพนะครับตื่นมารู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่า
ค่ะ อืมๆ อืม
อยากที่จะทำงานในวันรุ่งขึ้น
ค่ะ
นะครับ
อืม
และอีกหนึ่งอย่างที่สังเกตได้นะสำหรับคนที่นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอนะ
คือ
อารมณ์
อารมณ์
อืม
อารมณ์จะสดชื่นและอารมณ์ดีสังเกตสิคนที่พักผ่อนไม่พอจะหงุดหงิดแล้วคิดอะไรไม่ค่อยออก
ดี จริงๆ
ใช่อ่ะอย่างวัน
เออ
อืม
ไหนนอนได้แค่สามชั่วโมงตื่นมามันมันมันไหวไหมมันก็
ไม่
ไม่
ไม่ไหว
ไม่ค่อยไหว
ไหว
ใช่แต่ถ้านอนแบบ เจ็ดแปด ชั่วโมงเต็มๆเข้าไปเนี่ยรู้สึกเลยว่าวันนี้แรงเยอะมากสามารถที่จะ
อืม ค่ะ
หน้าตาสดใส
ลุยงานได้ทั้งวันนะฮะ
อืม จริงด้วย อันนี้ที่พูดมานี่ไม่ใช่ยานอนหลับอะไรนะคะเป็นถั่งเช่าผสมวันปิ
อืม
วิตามินบีทั้งนั้นเลยนะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับก็คืออย่างที่บอกฮะว่าช่วงนี้สำคัญเลยเราต้องดูแลสุขภาพ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นช่วงแพร่ระบาดของโควิด
อืม
ระลอกที่สองเพราะฉะนั้น
อืม
อา
การสร้างภูมิคุ้มกันโดยการพักผ่อนให้เพียงพอการออกกำลังกายการรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่สำคัญมากๆนะครับย้ำโปรโมชั่นอีกครั้งนึงเลยกันครับ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะฮะฉลองยอดขายสิบล้านกล่องนะครับสั่งซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี หนึ่งชุดสิบกล่องนะครับราคาเพียง หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะครับและพิเศษครับคุณผู้ชมสั่งซื้อสองชุดรับเพิ่มเลยครับกาแฟผสมถั่งเช่าเพิ่มอีกสิบถุงรวมทั้งหมดห้าสิบซองนะฮะและจำกัดสิทธิ์ในการซื้อไม่เกินท่านละสองชุดและวันนี้ครับรับเพียงหกร้อยสายเท่านั้นนะครับเอาโทรศัพท์ขึ้นมาแคปหน้าจอฮะถ้าฟังไม่ทันนะครับเบอร์โทรศัพท์นะฮะศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด หรือ add ไลน์ที่ แอท แอล พี แปด แปด ครับ
ค่ะ
ชุดทดลองหนึ่งชุดสามร้อยบาทนะครับถ้ายังไม่ซื้อชุดใหญ่ซื้อชุดทดลองนะครับสามร้อยบาทนะหนึ่งกล่อง ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด หรือ add ไลน์ที่ แอท แอล พี แปด แปด ครับสะดวกมากยิ่งขึ้นนะฮะมีมีจำหน่ายแล้วที่
อืม
เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะครับ ซี เจ Supermarket นะครับขนาดสี่แคปซูลราคาเพียงสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ
ค่ะโอ
อื้ มจริงๆนะ
นี่แหละใครตอนนี้นะ อยากซื้อก็โทรสั่งซื้อก่อนได้
ครับ
รีบเลยเพราะบอกว่าบางคนบอกหกร้อยสายเดี๋ยวค่อยโทรเต็มเร็วมากนะจ๊ะ
เลย รีบ
<chuckles>
หลายคนจะเสียดายที่โทรไม่ทันนะ
<chuckles>
ครับ
คะอาย้ำเบอร์
ยังถือว่าเป็นช่วงปีใหม่อยู่นะ
จ้า
อาค่ะ
ยังช่วงช่วงปีใหม่ก็ยังสามารถเป็นของขวัญปีใหม่ได้
ใช่ค่ะ
นะครับให้กับผู้ใหญ่ให้กับคุณพ่อคุณแม่ให้กับคนที่เรารักนะครับ
อ๋อ
รวมถึงให้กับตัวเองด้วยนะคุณผู้ชมรีบกดเลยนะ
ใช่
ศูนย์ ส อง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือว่า ไลน์ แอท แอล พี แปด แปด นะคะอ่ะพี่พี่บอลย้ำโปรดครั้งหนึ่ง
ครับผมโปรโม
ขออีกรอบขออีกรอบ
ก็แล้วกัน
ชั่นพิเศษอีกครั้งนะฮะฉลองยอดขาย สิบ ล้านกล่องนะครับ
ค่ะ
สั่งซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี หนึ่งชุดนะครับ สิบ กล่องราคาเพียง หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะครับ และพิเศษครับ สั่งซื้อ สอง ชุด รับไปเลยนะครับ กาแฟผสมถั่งเช่าเพิ่มอีก สิบ ถุง รวมทั้งหมด ห้าสิบ ซองครับจำกัดสิทธิ์ในการซื้อท่านละไม่เกิน สอง ชุด และวันนี้รับเพียง หกร้อย สายเท่านั้นนะครับ โทรเลยนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ add ไลน์ที่ แอท แอล พี แปด แปด ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ชุดทดลองนะฮะหนึ่งกล่อง สามร้อย บาทนะครับ ชุดทดลอง หนึ่ง กล่อง สามร้อย บาทครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด หรือ add ไลน์ที่ แอท แอล พี แปด แปด ครับ ถ้าใครขี้ลืมสะดวกมากยิ่งขึ้น เดินเข้า เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับซี
ค่ะ
เจ Supermarket นะฮะ ขนาด สี่ แคปซูล ราคาเพียง สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้นะ
นี่แหละ
ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บีเนี่ยนะคะ ลามไปทุกวงการแล้วนะวงการบันเทิง
จริงจริง
วงการกีฬา วงการนักธุรกิจ ไปทั่ว ๆ เลย เชื่อว่าทุก ๆ บ้านเนี่ยจะต้องมีติดบ้านเอาไว้วันนี้ราคาพิเศษมาก
ครับ
ๆ ห้ามพลาดนะ
ครับ
ใช่
จ๊ะ
ก่อนที่บอลจะไปวันนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มีสโลแกนของถั่งเช่ายิ่งยงการันตีด้วยยอดขายกว่า
อ๋อ
สิบ ล้านกล่อง ถั่งเช่ายิ่งยงยืนหนึ่งเรื่องคุณภาพและราคา โทรเลยนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด หรือ add ไลน์ที่ แอท แอล พี แปด แปด ครับ
ค่ะวัน
เยี่ยมมาก ๆ เลย วันนี้ขอบคุณพี่บอลภราดรมาก
ขอบคุณนะครับ
ๆเลยนะค
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณค่ะ พรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ พบกับเทพแห่งการเดาะชื่อว่าน้องยูโรนั่นเองค่ะ จะเดาะเก่งแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกัน วันนี้เราทั้งสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ